ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณมณฑล ครับก็จากที่เราได้คุยกันมามากมายนะครับใน การให้ความรู้ต่างๆให้ท่านผู้ชมได้ชมเนี่ย ผมก็ไปอ่านหนังสือมานะครับอันนี้ผมก็เชื่อตามนี้เลยว่า นวัตกรรมคือสิ่งที่เกิดใหม่นะครับการคิด จะมาจากคนคนเดียวเสมอนะครับไม่ว่าจะเป็นการประดิษฐ์สิ่งของต่างๆทางวิทยาศาสตร์นะครับก็จะมีนักคิดเพียงหนึ่งคนเท่านั้นนะครับพระเจ้าก็จะมีคนเดียวนักเขียนที่มีความรู้ความสามารถก็จะมีความรู้ความสามารถก็จะมีคนเดียวคือสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในโลกนี้นะครับล้วนแล้วแต่เป็นผลผลิตจากการคิดเพียงหนึ่งคนเท่านั้น อันนี้คงพอทราบใช่ไหมครับ
ครับพอทราบ
นักวิทยาศาสตร์นักทฤษฎีต่างๆที่คิดเนี่ยไม่ได้เกิดจากการหลายคนคิดนะครับ แล้วก็ที่คุณมณฑลได้มาเนี่ยมาเสนอวิดีโอเสนอให้กับท่านผู้ชมได้ชมมาตลอดเนี่ยหลักการต่างๆที่นำมาเสนอเนี่ยคุณมณฑลใช้หลักการคิดอย่างไรครับไปศึกษามาจากไหนก็ได้ทราบว่าไม่ได้เรียนหนังสือจบแค่ชั้นประถมปีที่ 4เท่านั้นเอง
ครับ
แล้วจากนั้นไปทำอะไรครับการเพิ่มพูนความรู้ที่ได้เนี่ย
ก็ศึกษาหลักธรรมศึกษาธรรมะก็ศึกษาจากพระคัมภีร์ต่างๆ แล้วก็ พยายามจะคิดว่าเอ๊ะพระศาสดาอย่างของเราเนี่ยอะไรเนาะที่ทำให้เจ้าชายสิทธัตถะเป็นพระพุทธเจ้าในเมื่อสิทธัตถะเขาก็มีหูตามือเท่ากับเราทุกอย่างแต่ทำไมเขาจึงเรียกคือเราจะคิดว่าเอ๊ะมันมีเหตุปัจจัยอะไรที่ทำให้จากคนธรรมดาเป็นพระพุทธเจ้า เนี่ยก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันต้องมีเพราะว่าเราเรียนหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้มาถึงหลักอริยสัจสี่เนี่ย เขาก็บอกว่ามันต้องมีเหตุปัจจัยก็เลยเอาคำสอนของพระพุทธองค์เนี่ยไปตรวจในพระพุทธองค์อีกทีนึงว่าทำไมเขาถึงได้เป็นพระพุทธเจ้า ก็เลยเข้าใจว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย พระองค์มีอายุเพียง45พระพรรษาเองแต่ถ้าท่านสิทธัตถะเนี่ยท่านมี80คือสอง
แยกคนละส่วนเหรอครับ
ส่วนตัวเดียวแต่มีสองส่วน อุปมาเหมือนกับข้าราชการเนี่ยครับเขาพอเขาสมมตินายกนายขอเขาถึง60เขาก็เกษียณอย่างเงี้ยแล้วเขาเป็นบางคนไปรับราชการตั้งแต่อายุ30บางคนรับ20อย่างพระพุทธเจ้าเนี่ยสิทธัตถะเขาไปรับตำแหน่งพระพุทธเจ้าเมื่ออายุ30 36หรือ35ราวๆนั้นนะครับ คือจริงๆแล้วคุณภาวะกับสภาวะเนี่ยอาศัยกันอยู่ไงอาศัยกันอยู่ แล้วเมื่อศึกษาดูแล้วเนี่ย พระพุทธองค์มีตอนที่เป็นพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ยพระพุทธองค์มี ตามที่ตำราบอกว่าพระองค์มีพระมหากรุณามีพระมหาเมตตา ต้องการให้คนพ้นทุกข์ กระผมก็เลยศึกษาเอ๊ะทุกข์อ่ะมันคืออะไร สิ่งที่ไม่ชอบใจไม่พอใจไม่สบายกายไม่สบายใจใช่ไหม ปรากฏว่ามันคิดไปคิดมาตรงนั้นมันเป็นทุกข์ส่วนตัวนะครับคนบอกว่าส่วนรวมกับส่วนตัวเนี่ยมันมีสองอย่าง ถ้าส่วนตัวเนี่ย มันก็อย่างหนึ่งก็ศึกษาลึกเข้าไปอีกในคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย พระพุทธองค์ก็สอนเรื่อง ไตรลักษณ์ อิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาท จึงเข้าใจว่าไอ้ทุกขตากับทุกขเวทนานี่ต่างกัน แล้ว อริยสัจสี่จึงคุมกฎไตรลักษณ์ได้เป็นของที่คุมกันได้ จึงว่าเอ๊ะมันไม่ใช่อย่างที่ทุกคนเข้าใจเนี่ยว่าใครๆก็ไม่สามารถจะบิดเบือนไอ้กฎไตรลักษณ์ได้ ใครๆก็อยู่ใต้กฎไตรลักษณ์แล้วทำไมอ่ะพระพุทธเจ้ามาจากไหนมาถึงบอกว่าไตรลักษณ์นี่ควบคุมได้ เพราะเราสร้างเหตุปัจจัยเหมือนที่มีคลิปอยู่คลิปหนึ่งน้ำประปาของเรา100 ปีแล้วนะครับ เปิดก๊อกยังมีน้ำไหลถ้าพูดถึงตามกฎอนิจจังเนี่ย เขาใส่เต็มพอไหลหมดแล้วเขาก็จบมันไม่ได้ยืนยาวไงแต่เพราะมีเหตุปัจจัยมันจึงอยู่ได้ตลอด มันมีเหตุปัจจัยอย่างเงี้ยมันมีเหตุปัจจัยปัจจัยการหนุนเนื่องกัน เหมือนที่จุฬาลงกรณ์เนี่ยเขาก็99 ปีแล้วเขาก็ยังมีหมอมีพยาบาลมีอะไรเขากลับเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเขาไม่ได้ลดลงเมื่อวานวันซืนดูโทรทัศน์ เนี่ยจึงว่ากฎอนิจจังไม่ใช่ว่าตั้งเสร็จแล้วจุฬาลงกรณ์สลายไปไม่ใช่ตรงนี้มันเป็นเหตุปัจจัยซึ่งก่อแล้วทำให้เจริญขึ้นเรื่อยๆ ตามกฎ ไตรลักษณ์เนี่ยมันมีด้านเจริญกับด้านเสื่อม หลังจากที่ถ้าเราบริหารให้มันเจริญมันก็เจริญไปเรื่อยๆและไอ้ที่เสื่อมเราก็รีไซเคิลมาให้มันเจริญไปเรื่อยๆจึงไม่มีที่สิ้นสุดนะครับจึงว่า พระมหากรุณาธิคุณของพระเจ้าที่ รู้อริยสัจสี่มาเนี่ยจึงได้ชื่อว่าเป็นพระพุทธเจ้าแล้วทุกตำราก็บอกว่าพระเจ้าเป็นพระพุทธเจ้าได้เพราะ ตรัสรู้อริยสัจสี่ ที่ควบคุมธรรมชาติได้ทั้งหมดคุมกฎไตรลักษณ์ได้ทั้งหมด ใคร แต่ส่วนใหญ่เนี่ย คนก็ไม่ค่อยกล้าพูดตรงนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นความที่ใหม่มากเลยนะที่ว่าเอ๊ะเมื่อก่อนเราอยู่ใต้กฎธรรมชาติตอนนี้เราทำไมอยู่เหนือกฎธรรมชาติได้อะ มีอะไรเหรอ ก็เรามีลายคันนาพิมพ์เขียวเรามีหลักอริยสัจสี่เราจึงอยู่เหนือธรรมชาติได้
ครับก็จะเรียนถามอย่างนี้นะครับ
ครับ
หลักธรรมต่างๆที่นำเสนอให้กับท่านผู้ชมได้ชมเนี่ย ไป รับฟังหรือไปอ่านมาจากตำราเล่มไหนครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นของ สวนโมกนะครับท่านพุทธทาสเนี่ยท่านจะพูดค่อนข้างลึกแล้วพูดที่ คนยังไม่ได้ฟังของท่านก็เยอะท่านจะพูดแบบว่าเหมือนเป็นของคว่ำให้หงายอ่ะ จะพูดถึงเหตุและผล แล้วก็ผลแล้วก็เหตุมันคุมได้อ่ะแต่นี้คนอื่นก็จะต้องบอกว่าคุมไม่ได้แต่ท่านพุทธทาสท่านยืนยันได้ แล้วท่านจะมีคำแปลกกว่าคนอื่นท่านบอกว่าโลภโกรธหลงมันไม่มี มันมีแต่เหตุปัจจัยที่ทำให้โลภโกรธหลง เพราะว่า ถ้าคนมัวแต่ไปตัดโลภโกรธหลงเนี่ยตัดโลภโกรธหลงอยู่เนี่ยศูนย์เปล่ามันไม่ได้ประโยชน์อะไรเพราะมันไม่มีอ่ะแต่ท่านบอกว่าไปตัดเหตุของมัน ตัวอย่างพระพุทธเจ้า เรา จะตัดไม่ให้พระโลภใช่ไหมก็บังคับให้ ออกกฎให้พระอยู่ที่แคบๆมีชุดใส่ไม่เกิน2ชุดแล้วก็ไม่ให้มีสมบัติอะไรใช่ไหมให้ละให้หมด ถ้าพอมีกฎอย่างนี้แล้ว โลภมันก็ไม่มีประโยชน์ใช่ไหม แล้วพอมันไม่โลภมันก็ไอ้ความโลภเนี่ยมันทำให้ไปทะเลาะกับคนอื่นเพื่อแสวงหามันเลยทำให้โกรธ แล้วพอมันได้มามากๆก็หลงว่ามันเป็นของเรา มันก็เลยหลง เนี่ยถ้าเราตัดเหตุมันก็ตัดได้มีพระรูปเดียวคือท่านพุทธทาสคือยืนยันว่าโลภโกรธหลงไม่มี เพียงแต่มันแค่ไปตัดเหตุของมันและคนที่ไปแก้โลภโกรธหลงอ่ะก็มันยังไม่มีก็มันไม่มีประโยชน์อะไรนะครับตรงนี้ต้องขออภัยคนที่เขาคิดไม่เหมือนกับท่านพุทธทาสตรงนี้ก็ผมก็ขออภัยนะครับถือว่า ขอพูดตรงๆอ่ะเพราะว่าเวลานี้ก็มีคนปฏิบัติธรรมไปตัดโลภโกรธหลงทั้งๆที่โลภโกรธหลงมันไม่มีตัวตนอะไรมันไม่มีเหตุปัจจัยมันไม่โลภไม่โกรธไม่หลงนะครับตรงนี้
ครับก็ผมต้องถามอีกแล้วครับว่าแล้วที่บอกว่าเอาหลักธรรมของท่านพุทธทาสอินทปัญโยมาเนี่ย อ่านมาฟังมาหรือดูวิดีโอของท่านมาครับ
วิดีโอของท่านดูทุกวันแล้วก็อ่านหนังสือกายวันอ่านหนังสือ ขุมทรัพย์จากพระโอษฐ์
ทุนมนุษย์ <laughs> มนุษย์เล่มใหญ่ๆนั่น
คู่มือมนุษย์
ครับ
คือศึกษาของท่านมานานแล้วครับตั้งแต่สมัยที่คนไปกล่าวหาว่าท่านเป็นไม่ดีอะไรนั่นศึกษามานานนะเพราะว่าชอบที่ว่าของคว่ำให้หงายอะ ชอบตรงนี้เลยว่าเลยต่อเหมือนว่าต่อยอดที่คำพูดของท่านอ่ะเพราะท่านพูดได้ค่อนข้างชัดเจน คือตรงเนี้ยแค่ว่าเราจะศึกษาอริยสัจศึกษาอิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาทเข้าไปศึกษาดูใน YouTube นะครับมีตั้ง 1,800 1,900 คลิปนะครับเยอะมาก ก็ผมดูทุกวันครับแล้วก็พยายาม จะเอามุมไหนออกมาใช้เพราะท่านก็พูดมาไว้เพื่อให้คนเอาออกมาใช้ให้ได้นะครับ
สรุปแล้วคือได้จากการชม
ชม
ไม่ได้อ่าน
อ่านเมื่อก่อนตอนที่อายุน้อยอ่านแต่ตอนนี้พออายุมาก ก็ ฝึกเปิด YouTube พอเปิด YouTube เป็นก็ไม่ต้องอ่าน
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้อายุ64แล้วครับ
โอ้
แล้วก็จะเอาจากเสียงอ่านธรรมะต่างๆนะของอาจารย์วัดศิลป์อะไรอย่างนี้นะครับเรื่องเนี้ยเรื่องปฏิจจสมุปบาทเรื่องอิทัปปัจจยตาเพราะว่าจะชอบเรื่องนี้มากเพราะว่า ตรงนี้มันถ้าเราเอามาถ้าทุกอยากให้ทุกคนได้ศึกษาอริยสัจสี่ปฏิจจสมุปบาทแล้วก็อิทัปปัจจยตาถ้าเราตรงเนี้ยจริงๆมันเป็นเรื่องเดียวกันแต่แยกให้มันเป็นเท่านั้นเอง ถ้าเราศึกษาตรงนี้หมดทุกคนในโลกเนี้ยจะไม่ทะเลาะกันแล้วก็จะช่วยกันรักษาโลกนี้เพราะว่าทุกคนจะรู้ถึงความจริงไงแล้วก็รู้ถึงเหตุรู้ถึงผล ถ้ารู้ถึงเหตุถึงผลน่ะคนก็จะไม่กอบโกยเพราะถ้ากอบโกยก็คือดึงเอาจากธรรมชาติมา พอไล่ไปถึงสุดท้ายแล้วน่ะมันก็ธรรมชาติหมดนะครับเมื่อเราเขาบอกว่าถ้าเราเห็นผลสมมุติเราเห็นผลไม้ลูกหนึ่งเราต้องรู้แล้วว่าเขาไปถางป่าเพื่อปลูกไอ้นี่มาสมมุติเรากินข้าวโพดสักเม็ดหนึ่งเนี่ยเราต้องรู้แล้วเขาไปโค่นเขาแล้วปลูกข้าวโพดมาเราจึงได้กินข้าวโพดตรงนี้หรือว่าเราได้กินไก่สักชิ้นหนึ่งเนี่ยเราก็จะรู้เลยว่าป่าหมดเพราะว่าเราไปโค่นทำอาหารสัตว์ หรือว่าเรากินวัวสักนมวัวสักกล่องหนึ่งเนี่ยเราต้องรู้ว่าเขาโค่นป่ามาเลี้ยงสัตว์ นมแพะเปลือกอะไรตาอะไรหรือว่า อะไรเนี่ยมันถ้าเรียนหลักตรงนี้จะรู้ถึงตลอดนะครับแล้วก็จะรู้ คือรู้เห็นผล สามารถสาวหาเหตุได้ แล้วถ้าเราเห็นเหตุนะเวลานี้มีบางอย่าง ซึ่งยังไม่มีผลกำลังเป็นเหตุอยู่เช่นเรา ตัดวงจรธรรมชาติเนี่ยกำลังตัดแต่งพันธุกรรมหรืออะไรเนี่ยกำลังทำลายห่วงโซ่อาหาร ของธรรมชาติหรือว่าเราหันมาใช้เครื่องจักรกลแทนวัวควาย ต่อไปเนี่ยโลกแตกเลยครับอยู่ไม่ได้พอน้ำมันพลังงานหมดเนี่ยควายไม่มี ใครจะไปไถนาให้อ่ะเอาเครื่องหมดเครื่องพอไม่มีน้ำมันให้มันกินมันก็ไม่ทำงานพอโรงงานอะไหล่ไม่มี ก็หมดเหมือนกันนะครับเรากำลังทำลายวงจรธรรมชาติโดยไม่รู้ตัวนะครับขอให้ เพลาๆลงหน่อยแล้วก็ให้ใช้ทั้งสองอย่างคู่กัน ให้ใช้สองอย่างคู่กันนะครับตรงนี้ จึงว่า หลักธรรมที่พระพุทธองค์มีอนาตังสยานไกลภาษาสมัยใหม่เขาเรียกอะไรครับวิสัยทัศน์นะครับ ตั้ง 2,600 ปียังรู้ว่าต่อไปเมืองไทยน้ำจะแล้งน้ำจะท่วมอุตส่าห์ มาตากจีวรไว้ที่ในคลิปลายคณา ลายหินพระบาทตากผ้าขอเชิญก็เข้าไปชมนะครับตรงเนี้ยเนี่ยไปจากหลักฐานที่มีอยู่ที่พระพุทธองค์ให้ไว้ ยังไม่มีใครเคยคิดไปทำหลังคาคลุมเลยนะครับแต่รอยยังไม่สึกไม่หลอแต่เสาหินที่พระเจ้าอโศกมหาราชทำไว้ที่อินเดียจมไปตั้งไม่รู้จะกี่เมตรแต่ตรงนั้นยังอยู่ครบนะครับก็ผมได้ไปดูมาแล้วครับสวยมาก ครับหลักฐานตรงนี้ เชิญทุกท่านไปไหว้ไปดูได้ตลอดนะครับก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ